รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับสำหรับครอบครัวข่าวเด็กช่วงที่สองนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับพี่โฟสุภกิจแล้วครับซึ่งตอนนี้พี่โฟพร้อมที่จะอัปเดตข่าวภูมิภาคกับเราแล้วครับสวัสดีครับพี่โฟ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปิ๊งปิ๊งปั๊มสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ครับสำหรับข่าวภูมิภาคข่าวแรกในวันนี้นะครับฟุกก็มีข่าวเกี่ยวกับเมืองสามมิติมาฝากกัน ซึ่งเมืองสามมิติเนี่ยถ้าเพื่อนๆเคยเรียนคณิตศาสตร์อ่ะเพื่อนๆก็คงจะเห็นรูปสามมิติแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเมืองสามมิติที่โฟพาเพื่อนๆไปดูนั้นเนี่ยจะเหมือนอย่างที่เพื่อนๆคิดหรือเปล่า ต้องไปติดตามจากรายงานศูนย์ข่าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากสำนักข่าวตาสว่างได้เลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆเยาวชนครอบครัวข่าวเด็กสำนักข่าวเยาวชนตาสว่างจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เราก็ได้มาร่วมเรียนรู้ไกลถึงหอประชุม ไบเทคบางนากรุงเทพมหานคร ในงานสารงานเสริมพลังร่วมสร้างประเทศไทยให้น่าอยู่ หนึ่งในความประทับใจนั่นก็คือกิจกรรม เมืองสามดีวิถีสุขเฮามาร่วมชมไปพร้อมกัน ว่าในเมืองมีหยังดีแน่นะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ จัดงานครบรอบ สิบสอง ปีการดำเนินงาน โดยมีแผนงานสื่อสร้างสุขภาวะเยาวชน แผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน และแผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมมือกันจำลองเมือง สามดี วิถีสุข โดยการนำเสนอเรื่องราวของการสร้างสุขภาวะที่ดี สี่ ด้าน โดยใช้ สามดี คือ สื่อดี พื้นที่ดี และภูมิดี จากประสบการณ์จริงในพื้นที่ ในเวทีสนทนาวิสาสะ เมือง สามดี วิถีสุขทุกคนร่วมสร้างได้ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิราสินี อดุลยานนท์ ผู้อำนวยการสำนักงานรณรงค์สื่อสารสังคม สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ กล่าวถึงเมือง สามดี ว่า เมือง สามดี ที่ภาคีเครือข่ายสื่อ พยายามจะบอกสังคมไทยว่า ถ้าร่วมกันทำ สามดี ให้ดีนั้น ก็คือสื่อดี พื้นที่ดี และภูมิดี เรื่องดีอื่นๆก็จะตามมาหมด นอกจากเวทีเสวนาแล้วก็ยังมีการนำสื่อดีๆ มาร่วมแสดงในงานทั้งหนังตะลุงจากภาคอีสาน ตัวอย่างสื่อดี ทั้งหนังสือการ์ตูน หนังสือนิทาน ตัวอย่างพื้นที่ดีในย่านเมืองเก่า หลักในการทำพื้นที่ดี เคล็ดลับในการเท่าทันสื่อเพื่อการสร้างภูมิดี รวมถึงการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมกันคิด และเสนอแนวทางในการสร้างเมือง สามดี วิถีสุข ให้เกิดขึ้นในแบบของตัวเอง พร้อมทั้งรวบรวมเป็นข้อเสนอ และประกาศเจตนารมณ์ในการสร้างเมือง สามดี เสนอต่อภาครัฐให้ผลักดันให้การสร้างเมือง สามดี วิถีสุข เป็นส่วนหนึ่งของวาระแห่งชาติต่อไปค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวดีๆที่นำมาฝาก หวังว่าเพื่อนๆคงจะประทับใจในเรื่องเมือง สามดี สำหรับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหยัง อยู่ไสของภาคอีสานเราจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง นำมาเสนอทุกท่านอีกครั้ง ผมนายโชคนันท์นามบุตรสำนักข่าวเยาวชนตาสว่าง จังหวัดอุบลราชธานี รายงาน
ไปนะครับก็เป็นข่าวที่มาจากสำนักข่าวตาสว่างอีกแล้วครับ ที่เขานะครับจะพาเราเดินทางไปถึงอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม เพื่อเก็บภาพบรรยากาศสนุกๆของค่ายเยาวชนรู้เท่าทันสื่อมาฝากกับเรา ซึ่งนอกจากค่ายนี้เนี่ยจะได้รับความสนุกอีกแล้ว ยังทำให้พวกเรานะครับได้เช็คตัวเองว่าพวกเรารู้เท่าทันสื่อหรือยัง ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเยาวชนวันนี้สำนักข่าวเยาวชนตาสว่างภาคอีสานจะพาไปรับชมภาพกิจกรรมสร้างสรรค์ของน้องๆในการเรียนรู้ในค่ายเยาวชนรู้เท่าทันสื่อที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมบรรยากาศที่นั่นจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ สี่ถึงหก มิถุนายนที่ผ่านมาโครงการสงเคราะห์เด็กยากจน ซี ซี เอฟ ร่วมกับศูนย์ประสานงานสื่อสร้างสุขภาวะเด็กและเยาวชนภาคอีสานโรงเรียนบ้านพลเพชรและโรงเรียนบ้านขามเตี้ยใหญ่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมจัดโครงการพัฒนาเด็กเยาวชนเพื่อการรู้เท่าทันสื่อโดยมีเนื้อหาเพื่อสร้างการเรียนรู้ให้เด็กเยาวชนแต่ละคนคิดวิเคราะห์สื่อรูปแบบต่างๆกับผลกระทบต่อพฤติกรรมตนเองทั้งในด้านบวกและลบและแสดงความคิดเห็นต่อมุมของการใช้สื่อของตนเองต่อพื้นที่สาธารณะในประเด็นถ้าโลกนี้ไม่มีทีวีไม่มี เฟซบุ๊ก ไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีเกมไม่มีการ์ตูนน้องๆหนูๆจะอยู่อย่างไร
ถ้าโลกนี้ไม่มีเฟซบุ๊กกลับมาอ่านหนังสือดีกว่าค่ะ
ถ้าโลกนี้ไม่มีทีวีก็ออกไปเล่นกีฬาครับ
สำหรับงานครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการอบรมเกี่ยวกับเรื่องสื่อจึงมีนักเรียนที่สนใจเข้าร่วมเรียนรู้กว่า หนึ่งร้อย คนโดยแบ่งเป็นสองโรงเรียนโรงเรียนละสองวันโดยผู้เข้ารับการอบรมนอกจากจะได้รับความรู้ผ่านการคิดวิเคราะห์ด้วยตนเองแล้วยังมีการปฏิบัติผลิตสื่อสร้างสรรค์ที่น้องๆสนใจแบ่งกลุ่มกันทำเช่นการทำหนังสั้นการทำละครเขียนการ์ตูนอ่านข่าวเสวนาพูดคุยแลกเปลี่ยนในประเด็นการใช้สื่ออย่างไรให้สร้างสรรค์บรรยากาศทั้งสี่วันจึงเต็มไปด้วยการเรียนรู้ที่สนุกสนานได้รับความรู้และแนวคิดดีๆในการเลือกรับสื่อให้ถูกต้องเหมาะสมโดยหลังจากนี้ทางโครงการ ซี ซี เอฟ และศูนย์ประสานงานสื่อสร้างสุขภาวะเด็กและเยาวชนภาคอีสานจะมีการขยายความร่วมมือและร่วมกันทำงานพัฒนาต้นแบบโรงเรียน ทรี ดี ได้แก่สื่อดีพื้นที่ภูมิดีร่วมกับเครือข่ายอีกหกโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารและจังหวัดสกลนครต่อไป เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆเยาวชนข่าวดีๆที่นำมาฝากหวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆเยาวชนนะคะสำหรับครั้งหน้าจะเป็นกิจกรรมดีๆที่ไหนนั้นเราจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการนำเสนอเพื่อนๆและผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะดิฉันนางสาวสุนิสามาลาสำนักข่าวเยาวชนตาสว่างรายงานค่ะ
ไงบ้างคะพี่โฟไม่ได้เจอกันมาตั้งหนึ่งอาทิตย์นะคะ ได้ข่าวว่าไปถ่ายหนังมาด้วยเหรอคะเนี่ย
ครับ ใช่แล้วครับ
เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามหนังของพี่โฟด้วยนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอน
ครับ
แล้วก็อย่าลืมลุ้นด้วยนะครับว่าพี่โฟจะแสดงเป็นบทบาทอะไรครับ
ครับ
แต่สำหรับตอนนี้เราได้เวลาของการอัปเดตข่าวกันแล้วครับพี่โฟ เริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับ
ครับสำหรับข่าวแรกนะครับก็มาจากศูนย์ข่าวภาคอีสานนะครับ จากสำนักข่าวตาสว่างนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเขานะครับ บอกว่าจะพาเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวสนุกๆของคนท้องถิ่นกันนะครับ ซึ่งโฟนะครับขออุบไว้ก่อนนะครับ ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องสื่อเด็กนะคะ วันนี้เรามาสำรวจโพลเกี่ยวกับโทรศัพท์นะคะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่าโลกเราไม่มีโทรศัพท์เราจะใช้ชีวิตยังไง มารับชมกันเลยค่ะ ส่วนมากเนี่ยใช้คุณสมบัติอะไรของโทรศัพท์มากที่สุดคะ
ก็เล่นเฟซนะคะ
ใช้โทรหาเพื่อน ฟังเพลง
ส่วนใหญ่ก็ฟังเพลงอะครับ เป็นฟังเพลงถ่ายรูปแล้วก็ คุยคุยกับแฟนคุยกับอะไรก็ว่าไปครับ <laughs> ครับ
โทรหาเพื่อนครับกับ พ่อแม่หนึ่งครับ
เล่น เฟซบุ๊ก อะถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งนะโทรศัพท์เนี่ยหายไปจากโลกเราหมดเลยเนี่ยจะทำยังไงอ่ะ
ก็ ติดต่อทางจดหมายค่ะ
ก็ไม่ได้ใช้
ก็หันมาใช้พวกคอมพิวเตอร์อะไรแทน
ก็อยู่ไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมอยู่ไม่ได้คะ
ก็ผมจะไม่ได้เล่นฟรีแลนซิ่ง
ก็ไม่ใช่
ขาดโทรศัพท์ไปก็คงใช้ชีวิตได้ปกติครับ ยิ่งดีครับถ้าได้คุยกันแบบปากต่อปาก
โอ้ก็ยากแหละครับ เพราะว่าผมก็ใช้โทรศัพท์อยู่ทุกวันทุกเวลาตลอดอยู่แล้วเพราะตื่นนอนมาผมก็เปิดโทรศัพท์จะนอนก็เปิดโทรศัพท์ ครับผมก็คง คงจะต้อง ลำบากมากแน่นอนครับ
อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการมารับฟังความคิดเห็นของน้องๆเยาวชนในวันนี้ในเรื่อง ถ้าไม่มีโทรศัพท์จะใช้ชีวิตยังไงนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรที่ไหนอย่างไร เราจะนำมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับต้องขอขอบคุณเครือข่ายครอบครัวข่าวเด็กมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยอัปเดตข่าวสนุกๆแบบนี้ให้กับพวกเรานะครับ